มีตำนานอีกตำนานเล่ากันไว้ว่า หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินท่านเป็นชาวกัมพูชาเป็นสามัญชนคนธรรมดา เกิดในครอบครัวเกษตรกรรมณ หมู่บ้านกุเลนเจิงหรือกุเลนเหนือ อำเภอกุเลนจังหวัดพระวิหาร ประเทศกัมพูชา อาจารย์สมัครกัวพิสมัย ได้บันทึกประวัติของหลวงปู่สวงไปในทางตำนานว่า หลวงปู่สวงเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าชัยวรมัน เป็นพระราชโอรสโตครองตำแหน่งอุปราช ซึ่งจะขึ้นครองราชสมบัติแห่งอาณาจักรกัมพูชาเป็นองค์ต่อไป เมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย แต่หลวงปู่สวงได้เล่าประวัติของท่านในช่วงวัยเด็ก เป็นสามเณรและเป็นพระภิกษุให้ศิษย์ฟังพอเป็นสังเขปไว้ว่า หลวงปู่เป็นชาวกัมพูชา เกิดที่เขาพนมกุเลน เขาลูกนี้เป็นต้นน้ำสายเดียวกับที่ไหลผ่านนครวัด เมื่อตอนเป็นเด็ก พ่อแม่ให้ไปเฝ้าข้าวในนา คอยไล่นกไล่กาไม่ให้ลงมากินข้าว ที่กำลังจะได้เวลาเก็บเกี่ยว ท่านก็คอยไล่นกตามคำสั่ง จนกระทั่งตัวท่านเองเกิดอาการหิวข้าวขึ้นมาบ้าง ได้นึกไปถึงนก ซึ่งมันก็คงหิวเหมือนกัน เห็นใจนกอย่างบอกไม่ถูก หลังจากนั้นปล่อยให้นกลงจิกข้าวตามสบาย พ่อแม่ไม่เห็นข้าวในนาเสียหาย จึงได้ลงโทษเฆี่ยนตีให้หลาบจำ จะได้ไม่ทำอีก ต่อมาพี่ชายจะแต่งงาน เขาไปหาปลามาขังไว้ในครุ หาหมูป่ามาขังไว้ในคอก เตรียมไว้ทำอาหารเลี้ยงแขก หลวงปู่รอจนใครต่อใครเผลอ แล้วได้แอบย่องเข้าไปปล่อยหมดทั้งปลาทั้งหมู ทั้งงานในวันนั้นไม่มีอะไรกิน พ่อแม่โกรธจัด เลยได้ไล่ท่านหนีไปไม่ให้อยู่ด้วย ท่านก็ไปเดินเข้าป่าขึ้นเขาแบบไม่มีจุดหมาย ได้ไปพบกับพวกบังบด พวกนั้นได้เอาตัวท่านไปเลี้ยง แล้วให้บวชเป็นสามเณร ได้สอนสรรพวิชาทางยาให้และบอกว่า เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ให้กลับออกไปช่วยคนเจ็บคนที่ไข้ได้ป่วยและคนใกล้จะตายเหล่านั้น ท่านได้ช่วยเหลือคนไว้มากตลอดเวลาหลายๆปี จนกระทั่งอายุครบบวชเป็นพระภิกษุ จึงได้ย้อนกลับไปหาพวกบังบดให้พวกเขาบวชให้ เมื่อเป็นพระภิกษุแล้วก็กลับออกมา หลวงปู่สวงได้เคยบวชและปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดกุเลนเจิงหรือกุเลนเหนือ ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณที่มีอายุอยู่หลายร้อยปี สมัยที่มีการสู้รบภายในประเทศ วัดแห่งนี้ได้ถูกทำลายไปจากเดิม และปัจจุบันได้ทำการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ โดยเข้าไปภายในวัดจะพบเห็นรูปปั้นหลวงปู่สวงขนาดใหญ่ และภาพวาดหลวงปู่สวงภายในวัดแห่งนี้ และยังมีสถานที่สำคัญที่หลวงปู่สวงได้ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานตอนที่อาศัยอยู่ฝั่งกัมพูชา คือพนมตะแบงหรือภูเขาตะแบง อยู่ในเขตอำเภอกุเลนจังหวัดพระวิหาร ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองกุเลนประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร และอีกสถานที่คือพนมกุเลนหรือภูเขากุเลน อยู่ในเขตจังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา พนมกุเลนหรือภูเขากุเลนจะมีหินสามก้อนทับกันกลายเป็นถ้ำขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากอำเภอกุเลนประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร หลวงปู่สวงได้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นต้นมา ในบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก หรือพนมดงแรก ซึ่งเป็นแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่หลากหลาย ได้แก่ เขมรลาวและกุย กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดมีความสัมพันธ์ด้านความเป็นเครือญาติ และเป็นเพื่อนบ้านไปมาหาสู่กัน ดังนั้น การไปมาหาสู่ของคนไทยและคนกัมพูชาจึงเป็นเรื่องปกติในสมัยนั้น ชาวบ้านในท้องถิ่นที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบชายแดนตามเทือกเขาพนมดงรัก ได้พบเห็นหลวงปู่อยู่บ่อยๆ ที่ชายป่าบ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนราม บ้านบักกันเนียว บ้านขยูง บ้านละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านลุมพุก บ้านโคกโพน ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และหมู่บ้านอื่นๆเกือบทุกหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านขยอง อำเภอปราสาท บ้านรุน อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ในบริเวณตลอดแนวชายแดน ท่านจะเดินทางไปมาอยู่บริเวณแถบนี้โดยตลอด แต่ก็จะไม่อยู่เป็นประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลานานๆ บางทีหลวงปู่จะหายไปนานถึง สองสาม ปี ชาวบ้านมักจะเห็นท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรม พักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้านโคกและเวียนไปในที่นั่นที่นี่บ้าง นานๆจะกลับมาให้เห็นในที่เดิมอีก ชาวบ้านในสมัยนั้นมองท่านในฐานะผู้มีคุณวิเศษเหนือคนทั่วไป และเรียกขานท่านว่าลูกเอาเบาะหรือลูกตาเบาะ ซึ่งเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามเขาลำเนาไพร ได้มีสานุศิษย์ติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ตามป่าเขาแถบชายแดนประเทศไทยและประเทศกัมพูชา แต่ก็อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นานนัก จำต้องกลับบ้าน เนื่องจากว่าทนความยากลำบากในสมัยนั้นไม่ไหว หลวงปู่ท่านจึงเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆตามลำพังซะส่วนมาก หลวงปู่สวงได้เคยชักชวนสามเณรสายแห่งวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษให้ไปหาอาจารย์ของท่านชื่อครูสังกับครูเสือซึ่งเป็นฤาษีมีอายุยืนยาวที่พนมตะแบงประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นดินแดนที่นักบวชฤาษีชีไพรต่างก็มาบำเพ็ญเพียรแสวงหาสัจธรรมเพิ่มตบะบารมีกัน ในอีกครั้งหนึ่งได้ชักชวนให้ไปเยี่ยมญาติของท่านที่ประเทศลาว หลวงปู่ได้พาสามเณรประเสริฐวัดบ้านสนสัทธารามตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ศิษย์ของท่าน เดินธุดงค์ไปที่ประเทศกัมพูชา โดยไปที่นครวัดเมืองพระนครจังหวัดเสียมเรียบ ไปเมืองพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกัมพูชาสร้างในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันออกจากพนมเปญ เดินต่อไปที่กำปงฉนัง ที่กำปงฉนังนี้ได้มีผู้จิตศรัทธาถวายอาหารได้ฉันเต็มอิ่มนอกจากนั้นไม่ค่อยที่จะได้ฉันต้องอาศัยใบไม้ที่หลวงปู่รูดให้ฉันเป็นอาหารคราวละเจ็ดใบ พอที่จะประทังชีวิตอยู่ได้ หลวงปู่ได้พาไปที่พนมตะแบงซึ่งเป็นภูเขาที่อาถรรพ์ลี้ลับ เป็นที่บำเพ็ญเพียรของฤาษีชีไพร อาจารย์ของหลวงปู่เป็นฤาษีที่มีอายุแล้วแต่ยังดูแข็งแรงชื่อลูกตาเมีย ลูกตาเมีย ท่านได้มอบไม้เท้าและรูปฤาษีให้สามเณรติดตัวไว้ด้วย ได้พักอยู่ที่พนมตะแบงเป็นเวลานานพอสมควรท่านก็ได้พาเดินไปในที่อื่นๆอีกหลายแห่ง แต่ละแห่งก็อยู่เป็นเวลานาน หลวงปู่ได้พานายดาคำมงคนบ้านดองกำเม็ดตำบลดองกำเม็ดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษศิษย์ของท่าน ไปเดินธุดงค์ถึงวัดพระองค์ธมหรือวัดพระองค์ใหญ่บนเขาพนมกิเลนซึ่งมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ เดิมทีเป็นก้อนหินขนาดใหญ่และถูกแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติขึ้นโดยฐานยังเป็นก้อนหินอยู่ การขึ้นไปชมนั้นต้องปีนบันไดสูงสิบกว่าเมตรไปยังโบสถ์ลอยฟ้าที่สร้างขึ้นไว้คลุมองค์พระ พระพุทธรูปนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ในรัชสมัยพระเจ้าศรีสุคนธบุตรและพระเจ้าองค์จันทร์ที่หนึ่ง โดยหลวงปู่บอกว่า ในขณะที่เดินทางมีเสียงเหมือนคนเรียกให้คอยห้ามขานรับเด็ดขาด เป็นเสียงเรียกของรังเวงกองเวียลไม่เช่นนั้นจะนอนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวป่าแถวนั้นรู้กฎแห่งป่าและการป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าดุร้ายต่างๆดี จะบอกลูกบอกหลานผู้ที่เดินป่าให้คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากสิ่งลี้ลับนี้ ในสมัยที่มีการทำสงครามในประเทศกัมพูชาช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้คนที่อยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักเริ่มมีความเดือดร้อน มีปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้มีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมาก หลวงปู่ได้ไปพำนักณหมู่บ้านกุเลนเจิงหรือกุเลนเหนือและบริเวณใกล้เคียง โดยในช่วงเวลานี้แทบไม่ได้พำนักที่ประเทศไทยเลย หลวงปู่สวงท่านได้มรณภาพในวันที่ แปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สรีระสังขารของท่านได้เก็บไว้ในโลงแก้วที่มณฑปวัดไพรพัฒนา ตำบลวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อให้สานุศิษย์จากทั่วสารทิศทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศได้มากราบไหว้ขอพรและลอดใต้โลงแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตลอดไป เรื่องราวของหลวงปู่สวงรวมถึงปาฏิหาริย์และอภินิหารนั้นเป็นเรื่องราวที่เล่ากันไม่รู้จักจบจักสิ้นจริงๆ ท่านทำตัวลึกลับเรียกได้ว่าเป็นพระชราอีกรูปหนึ่งที่ค่อนข้างลึกลับ รวมถึงประวัติความเป็นมาของท่านก็ยากนักที่จะมีหาคนรู้จริงและสรุปได้ชัดเจนว่าท่านอายุเท่าไหร่เป็นใครมาจากไหนกันแน่ ดังเรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไปอีกเป็นอีกตำนานหนึ่งที่เล่าเกี่ยวกับหลวงปู่สวงไว้ว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นพระอริยสงฆ์พิสดารที่อยู่เหนือกาลเวลา ได้มีผู้เคยถามหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตวัดชลประทานราชดำริว่า หลวงปู่รู้จักหลวงปู่สวงแห่งท้องทุ่งศรีสะเกษหรือเปล่าครับ หลวงปู่ฤทธิ์ท่านบอกว่ารู้จักและรู้จักมานานแล้วเมื่อคราวที่หลวงปู่ฤทธิ์ทำบุญวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญหลังใหญ่ที่วัดชลประทานราชดำริ หลวงปู่สวงท่านเองก็มา เวลาท่านมาท่านก็มาของท่านเองและไม่รู้ว่าท่านมาเมื่อไหร่ มารู้อีกทีก็เมื่อตอนที่เห็นท่านเวลาท่านจะไป ท่านก็ไปทางเดินออกไปทางป่าด้านโน้น อยู่ด้านหน้าศาลาเป็นป่ากว้างที่มีน้ำท่วมขังเล็กน้อย ท่านเดินตรงไปแต่พอมองออกไปจะเห็นฝูงสัตว์เดินตามท่านเป็นพรวน แล้วสักพักท่านก็หายไป หลวงปู่ฤทธิ์ท่านยังได้พูดว่า เรื่องหลวงปู่สวงพูดไปแล้วก็เหมือนกับนิยายเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่ท่านก็มีตัวตนจริงเมื่อหลายสิบปีก่อนได้พบเห็นท่านอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็เห็นท่านเหมือนเดิมหลวงปู่ฤทธิ์ท่านเล่าในขณะนั้นว่า ตัวของหลวงพ่อเองนี่สิแก่ลงไปทุกวันทุกปีนี่ก็อายุแปดสิบสองแล้วแต่หลวงปู่สวงท่านก็อยู่ของท่านอย่างนั้น ส่วนเรื่องอายุของหลวงปู่สวงนั้น หลวงปู่ฤทธิ์ท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ สถานที่จำวัดเมื่อตอนที่พบหลวงปู่สวงก็คือกระท่อมเฝ้านากลางท้องทุ่งริมถนนหมู่บ้านละลมสะเดาชายแดนด้านเขมร เป็นกระท่อมยกพื้นสูงมุงหลังคาด้วยไม้กระดานเก่าๆ กันลมกันฝนไม่ค่อยได้ ในวันนั้นหลวงปู่สวงท่านนอนอยู่ในกระท่อม มีชายชราผมขาวนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆคอยบีบคอยนวดให้หลวงปู่สวง นอกกระท่อมมีชายหญิงชาวบ้านสี่ถึงห้าคน นั่งคุยกันอยู่เป็นชาวบ้านในย่านนั้น ข้างฝากระท่อมมีว่าวจุฬาตัวใหญ่เหน็บข้างฝาอยู่หนึ่งตัว มีเตาเล็กๆและหม้อหุงข้าวเก่าๆวางอยู่หนึ่งชุด และก็มีถังใส่น้ำขุ่นๆเข้าใจว่าจะตักมาจากหนองน้ำกลางทุ่งที่อยู่ใกล้ๆ หน้ากระท่อมหลวงปู่สวงมีแคร่ไม้ยาวสำหรับนั่ง เมื่อแขกเข้าไปหาท่าน ท่านก็ลุกขึ้นมาแต่ท่านไม่พูดจาอะไร ในปากของท่านก็เคี้ยวใบพลูสดอยู่ตลอดเวลา มีผู้ที่ถามท่านว่า หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้ว ท่านก็ตอบเป็นภาษาส่วย ซึ่งคณะที่ไปหาของท่านในครั้งนั้นก็ฟังไม่เข้าใจ แต่พรรคพวกที่อยู่ศรีสะเกษแปลให้ฟังว่า เรื่องของอดีตลืมไปหมดแล้ว ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ เขาเรียกว่าปู่สวงก็ปู่สวง ชื่อเสียงมันก็ไม่ใช่ตัวของเราจะเรียกยังไงก็ได้ ถ้ามาคิดกันอีกแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่า ท่านได้สอนธรรมะขั้นสูงให้กับพวกเราได้รู้ว่า ให้มีแต่ปัจจุบัน เพราะสิ่งทั้งหลายมันผ่านไปแล้ว มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้น ว่าวจุฬาตัวใหญ่ที่เหน็บไว้ที่ข้างฝากระต๊อบก็เป็นสิ่งที่สะดุดใจของคณะ จึงมีชาวคณะได้ไต่ถาม ชาวบ้านที่มาเฝ้าดูแลท่าน ชาวบ้านบอกว่า หลวงปู่ท่านชอบเล่นว่าวและชอบดูเขาตีไก่ชนกัน ตอนหน้าแล้ง ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะไปเล่นว่าวกันที่กลางทุ่ง หลวงปู่สวงท่านจะนั่งดู ยิ้มหัวเราะด้วยความชอบอกชอบใจ บางคนยังเล่าว่า บางครั้งหลวงปู่สวงท่านหายไป ว่าวตัวที่เหน็บอยู่ก็หายไปด้วย เมื่อเห็นว่าวเหน็บอยู่ที่กระต๊อบนั้น ก็คือหลวงปู่ท่านต้องอยู่ที่กระต๊อบอย่างแน่นอน บางครั้งเวลาหลวงปู่สวงท่านออกไปไหน คนที่เฝ้าอยู่ก็ไม่รู้ พวกเขาบอกว่า คนที่เฝ้าหลวงปู่สวงนั้นดูแลท่านเฉพาะตอนกลางวัน พอตอนกลางคืนต่างก็คนกลับบ้าน ในกระต๊อบก็จะมีหลวงปู่สวงท่านอยู่รูปเดียว เมื่อท่านหายไปไหนจึงไม่มีใครรู้ ชาวบ้านในกลุ่มที่เล่าบางคนถึงกับบอกว่าท่านบินไปพร้อมกับว่าว ส่วนเรื่องที่ท่านชอบดูเขาตีไก่ชนนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะมีบ่อยครั้งที่มีการตีไก่จะเห็นหลวงปู่สวงไปนั่งดูอยู่ด้วย และท่านก็จะหัวเราะชอบใจ ตบมือตบไม้เชียร์ไก่ก็ยังมี การที่มีผู้คนส่วนใหญ่ไปหาท่าน มักจะเป็นเรื่องของตัวเลข เพื่อเอาไปแทงหวย ยิ่งใกล้วันที่หวยจะออก จะมีรถราหลายสิบคันไปจอดเรียงรายอยู่ใกล้ๆกระต๊อบที่ท่านจำวัด ถ้าใครได้ยินหรือได้ฟังว่า หลวงปู่สวงทำอะไรออกมาก็จะเป็นตัวเลข พวกเขาจะคิดกันไปต่างๆนานา บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูก มีคนเล่าเอาไว้ว่า คนที่ถูกหวยได้เงินจำนวนมากๆหลายราย นำเงินสดไปถวายท่าน ท่านก็หยิบขึ้นมาดูแล้วก็โยนเข้ารกเข้าพงไปทั้งปึก คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปหาแต่ก็หาไม่พบ ทั้งๆที่เงินจำนวนไม่ใช่น้อย และบางครั้งก็มีผู้นำเงินไปถวายท่าน เวลาที่เขากลับ หลวงปู่สวงท่านก็ขออาศัยรถเขาไปด้วย เมื่อรถแล่นไปตามถนนที่มีผู้คนมากๆ หลวงปู่ท่านก็จะเอาเงินที่พวกเขาถวายออกมาโปรยไปตามถนนที่รถวิ่ง ให้กับผู้คนที่ยากจน นับว่าเป็นเรื่องราวที่ฮือฮามากในสมัยนั้น สมัยที่มีสงครามช่วงชิงอำนาจของเขมรยังรุนแรงอยู่ก็มีผู้คนอพยพมาตามชายแดนเป็นจำนวนมาก มีคนเล่าว่า หลวงปู่สวงท่านจะเปลี่ยนเป็นนุ่งขาวห่มขาวออกไปรับผู้ที่อพยพมาจากทางชายแดน จุดใดที่ท่านออกไปรับผู้ที่อพยพก็มักจะปลอดภัยจากปืนใหญ่และการติดตามของทหารเขมร บางวันหลวงปู่สวงท่านก็จะเอาผ้าสีขาวปักเป็นธงไว้ในที่สูงให้เห็นกันอย่างชัดเจน ชาวเขมรที่อพยพก็จะไปอยู่กันตรงที่หลวงปู่ปักธงสีขาวเอาไว้ วันนั้นถ้าจะมีปืนใหญ่ถล่มยิงมาตามแนวชายแดน ผู้คนที่อพยพมาอยู่ตรงที่หลวงปู่สวงปักผ้าขาวเอาไว้ก็จะปลอดภัยจากลูกกระสุนปืนใหญ่ ภายหลังจากที่สงครามการช่วงชิงอำนาจของเขมรสิ้นสุดลง หลวงปู่สวงท่านก็พักอยู่ที่กระต๊อบเฝ้านาด้านชายแดนเขมรแถวอำเภอขุขันธ์ เวลากลางวันก็มีชาวบ้านแถวนั้นมาคอยดูแลปรนนิบัติรับใช้ท่าน เวลากลางคืนหลวงปู่สวงก็อยู่ของท่านรูปเดียว บางครั้งท่านก็จะหายไปนานๆท่านจึงจะกลับมาอีกทีหนึ่ง เมื่อมีผู้คนเดินทางไปหาท่านเขาก็จะถามร้านที่ตรงอยู่ตรงปากทางเข้าบ้านละลมถึงบ้านสะเดาถามว่าหลวงปู่อยู่หรือไม่ ถ้าหลวงปู่สวงอยู่เขาก็จะบอกว่า ท่านกลับมาแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วต่างก็เข้าไปหาท่านที่กระต๊อบเฝ้านา ไม่แห่งใดก็แห่งหนึ่ง ในท้องทุ่งนั้นเคยมีผู้นิมนต์ท่านไปเจิมร้านวันเปิดร้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็มี อย่างปั๊มปตท.ปากทางเข้าอำเภอขุขันธ์ที่ทุกคนได้แวะเติมน้ำมันรถและรับทานอาหารกลางวัน ก็จะได้พบรูปหลวงปู่สวงติดไว้ในร้านทั้งยังมีข้อความใต้ภาพว่า หลวงปู่สวงอายุห้าร้อยปีจำวัดทั่วจักรวาล ทางเจ้าของร้านได้เคยนิมนต์หลวงปู่สวงท่านมาเปิดร้านให้ปั๊มก็เจริญมาตลอดจนเป็นปั๊มใหญ่ดังที่ได้เห็นอยู่ทุกวันนี้ เรื่องของการเปิดป้ายร้านค้า ชาวบ้านผู้หนึ่งที่ได้เฝ้าดูแลหลวงปู่สวง ได้เล่าเอาไว้ว่า มีร้านค้าเปิดใหม่แถวนั้นได้นิมนต์หลวงปู่สวงเปิดร้าน พอท่านสวดมนต์และฉันอาหารเสร็จท่านก็เดินออกมาหน้าร้านด้านนอกตลกจีวรยืนฉี่ที่หน้าร้าน เจ้าของร้านรู้ทันทีจึงได้เข้าไปเอามือรองฉี่ของท่านสะบัดไปทั่วหน้าร้าน เจ้าของร้านที่นับถือเอามือรองฉี่เล่าให้ฟังภายหลังว่า ฉี่ของหลวงปู่สวงแทนที่จะร้อนหรืออุ่นๆที่มือนั้นปรากฏว่าฉี่ของท่านกลับเย็นเหมือนน้ำแข็ง และเมื่อหวยออกงวดนั้นหมายเลขร้านค้าดังกล่าวตรงกับเลขของหวยที่ออกพอดี หลายคนที่อยู่ในที่นั้นเลยถือโอกาสรวยไปตามๆกัน บางรายก็ได้นิมนต์ท่านสวดมนต์เย็นขึ้นบ้านใหม่ร่วมกับพระสงฆ์ที่มาจากที่อื่น เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วหลวงปู่สวงท่านจะลุกมาที่กลางบ้านนั่งถ่ายหนักอย่างหน้าตาเฉย ส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะรู้ทันรีบเอามือละเลงอึของท่านจนทั่วบ้านเพราะเขารู้กันว่าอึของท่านไม่เหม็นแต่มีกลิ่นหอมคล้ายคล้ายกับน้ำผึ้ง พฤติกรรมแปลกของหลวงปู่สวงบางคนที่ไม่รู้ก็หาว่าท่านบ้าบ้าบอบอบางคนก็เห็นว่าท่านอยู่เหนือโลก บางคนก็เล่าให้ฟังอีกว่าถ้าหลวงปู่สวงท่านจะไปไหนในเวลากลางวันท่านก็จะขอโดยสารรถไปดื้อๆ และก็ไม่มีรถคันไหนที่จะปฏิเสธท่าน ถ้ารถคันใดปฏิเสธท่านไม่ยอมให้ท่านไป รถคันนั้นก็จะขัดข้องเครื่องยนต์ก็จะดับ อาจจะมีติดบ้างหรือไม่ติดบ้างหรือไม่ก็ยางแตกขับไปไหนไม่ได้ดังนั้นเวลาท่านต้องการที่จะโดยสารรถคันไหนไป จึงไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธ บางรายก็บอกว่าเมื่อท่านนั่งรถไปแล้วก็จะให้คนขับขับไปเรื่อยๆถ้าท่านให้หยุดส่งท่านตรงไหนท่านก็จะลงตรงนั้นแล้วก็จะเดินหายไปเฉยๆไม่มีใครรู้ว่าท่านไปทำอะไรที่ไหนเพราะท่านเป็นพระที่ค่อนข้างทำตัวลึกลับ บางคนก็บอกว่าท่านกลับไปจำวัดที่กระต๊อบเฝ้านากลางทุ่งละลมสะเดาแต่บางครั้งท่านก็จะหายไปนานๆหลายวันแต่ก็ไม่มีใครทราบว่าท่านไปไหน จึงมีบางคนที่ถามท่านว่า ท่านนั้นหายไปไหนแต่ท่านก็ไม่ตอบ ครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวที่ได้นำเสนอไปในวันนี้ เรื่องราวที่นำเสนอนั้น ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องผิดพลาดหรือเห็นว่าไม่สมควรประการใด กระผมแอดมินของทางรายการขอประทานอภัยท่านผู้ฟังไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถชี้แนะเข้ามาได้นะครับ ขาดตกบกพร่องผิดพลาดทางรายการจะได้นำไปแก้ไขได้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นั้น ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านที่ได้กดติดตามและรับฟังรายการด้วยดีเสมอมา ท่านใดที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับฟังเรื่องราวเรื่องเล่าใหม่ๆในตอนต่อๆไป สุขสดชื่นสมหวังขอจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกันใหม่ในเรื่องเล่าตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ